สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่น่าสนใจและสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือเทคนิคการสัมภาษณ์ในวิชาชีพบัญชีนิติวิทยาค่ะ ดิฉันนางสาวมีซาน ยานยาเป็นผู้อธิบายหัวข้อในวันนี้ค่ะ การสัมภาษณ์ในวิชาชีพบัญชีนิติวิทยาค่ะ หรือว่า Forensic Accounting นะคะ เป็นการเน้นการสร้างความไว้วางใจและสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลายค่ะ เพื่อให้ผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยเปิดเผยข้อมูลอย่างเต็มที่ โดยนักบัญชีนิติวิทยานะคะ ควรมีความสามารถในการฟังอย่างตั้งใจ ตั้งคำถามปลายเปิด และประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่ได้รับค่ะ เทคนิคแรกที่สำคัญนะคะ ก็คือการสร้างความสัมพันธ์และความไว้วางใจค่ะ เริ่มต้นด้วยคำถามทั่วๆไปที่ไม่คุกคามค่ะ เพื่อสร้างความไว้วางใจและแสดงความสนใจจริงในคำตอบค่ะ เทคนิคที่ 2 การเตรียมคำถามล่วงหน้า ต้องวางแผนการตั้งคำถามล่วงหน้าเพื่อให้การสัมภาษณ์มีโครงสร้าง ช่วยให้ไม่พลาดในประเด็นสำคัญ และสามารถติดตามข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้อย่างเป็นระบบ ต่อไปเทคนิคที่ 3 นะคะ การใช้คำถามปลายเปิดค่ะ ควรตั้งคำถามที่กระตุ้นให้ผู้ถูกสัมภาษณ์เนี่ยเล่าเรื่องหรือขยายความมากขึ้น เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ลึกและรอบด้านค่ะ ควรหลีกเลี่ยงคำถามที่ได้คำตอบเพียงคำว่าใช่หรือไม่ใช่ค่ะ เทคนิคที่ 4 นะคะ คือการรักษาความเป็นกลางค่ะ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการแสดงอคติ ความเห็นส่วนตัว หรืออารมณ์ที่อาจกระทบต่อกระบวนการสัมภาษณ์ค่ะ และเทคนิคสุดท้ายนะคะ ก็คือการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล ต้องพิจารณาความสอดคล้องของคำตอบกับข้อมูลหรือหลักฐานที่มีอยู่ เพื่อประเมินความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะ ในเมื่อทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทคนิคแล้วนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ทางเรามีสถานการณ์ที่ใช้เทคนิคดังกล่าวมาแสดงให้ทุกท่านได้ดูค่ะ
สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่ามาในวันนี้ค่ะ ดิฉันนางสาวคอดีนะคะ มาจากบริษัท CWP ค่ะ เป้าหมายหลักในวันนี้นะคะ ก็คือจะมาสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลบัญชีสินค้าคงคลังค่ะ ขอรบกวนเวลาสักครู่นะคะ
ยินดีค่ะ
ทางเราขออนุญาตบันทึกหลักฐานไว้นะคะ คุณยินดีให้เราบันทึกไว้เป็นหลักฐานหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะดิฉันก็ไม่ว่าหรอกค่ะ
อืมค่ะ ขอบคุณนะคะงั้นก็ขออนุญาตให้คุณแนะนำตัวเองและตำแหน่งงานของตัวเองคร่าวๆก่อนได้เลยค่ะ
ได้ค่ะดิฉันชื่อมิวกี้นะคะทำงานบัญชีมาที่บริษัทแห่งนี้เนี่ยก็ประมาณ3-4 ปีได้ละค่ะ
ขอบคุณสำหรับการแนะนำตัวนะคะ ต่อไปดิฉันอยากจะสอบถามเกี่ยวกับ บัญชีสินค้าคงคลังค่ะ
ได้ค่ะ
เคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานกับแผนกอื่นๆในการจัดการสินค้าคงคลังไหมคะ
เท่าที่ทราบก็มีนะคะพอดีว่าไม่กี่เดือนก่อนเนี่ยรายการสินค้าคงคลังกับรายการบันทึกบัญชีเนี่ยมันไม่ตรงกันนะคะแล้วก็ ไปถามฝ่ายจัดซื้อค่ะแล้วก็พบว่าเอกสารจัดซื้อเนี่ยหายไปอะค่ะ
มีความคิดเห็นเรื่องเอกสารสูญหายบ้างไหมคะว่าเรื่องนี้เกิดจากอะไร
ดิฉันคิดว่าอาจจะเป็นความไม่รอบคอบของพนักงานนะคะหรือก็ไม่หรืออาจจะแบบว่า ทางฝ่ายจัดซื้อเนี่ยนะคะไม่ได้ทำการขอเอกสารกับลูกค้าค่ะกับลูกค้า
คุณไม่คิดหรือคะว่าการนับสต็อกแบบ Cycle Counting จะดีกว่าการนับแบบ Physical Count ทั้งวัน
ก็คิดว่าดีกว่าค่ะ
ในมุมมองของคุณคิดว่าบริษัทใช้วิธีแบบ Physical Counting ดีกว่าอย่างไรคะ
ก็คิดว่าลำบากมากค่ะแบบว่ามันต้องใช้คนเนี่ยในการนับเนี่ยทั้งวันเลยและแบบ พนักงานอะก็ทำงานทั้งวันก็มีอาการเหนื่อยล้าจนทำให้แบบว่าการจัดทำเอกสารเนี่ยผิดพลาดค่ะ
ในเดือนธันวาคมนะคะพบว่ามีเหตุการณ์นับสินค้าในโกดังเก็บของเองหลังการนำส่งสินค้าเกิดการนับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนในช่วงเวลาที่คุณรับผิดชอบพอจะอธิบายได้ไหมคะว่าเป็นสาเหตุมาจากอะไร
ก็พอทราบค่ะ เกิดจากพนักงานเนี่ยนับสินค้าผิดพลาดแล้วก็ของที่นำมาส่งระหว่างทางเนี่ยเกิดชำรุดเสียหายค่ะแล้วก็จึงต้องนำส่งของนั้นเนี่ยกลับไปให้ผู้ขายค่ะ
และนี่ก็เป็นตัวอย่างทั้งหมดที่เกี่ยวกับการใช้เทคนิคการสัมภาษณ์บัญชีนิติวิทยาค่ะ ดิฉันหวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยค่ะ และในวันนี้ดิฉันและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ